ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก พฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเราไปชมกันเลย ท่านนี้ก็แบ่งปัน สามแถวจับชุดสามตัว อดีต ผ่านนะท่าน ศูนย์สี่สี่แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะ แถวที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแถวที่สองสองห้าแถวที่สามสองสาม ก็จับชุดก็จะได้แปดชุดนะท่านผู้ชมนะ ศูนย์สองสองนะ ศูนย์สองสอง แล้วก็ศูนย์สองสาม ศูนย์ ห้าสอง ศูนย์ห้า สามนะ ก็ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสามนะท่านผู้ชม อดีตผ่านนะอดีตผ่านต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นทานแต้มสอนอล่างนะท่านแต้มสิบหน่วยล่างนะ เบ่งปัน แบ่งปันแต้มศูนย์ เต็มหนึ่งเต็มสี่ โทษทีเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามเต็มห้าเต็มแปดเต็มเก้านะ ท่านก็แบ่งปัน เจ็ดตัวเจ็ดแต้มเป็นแนวทางนะ แต้มสิบหน่วยล่าง ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างแบบเจ็ดตัวนะ หน่วยล่างแบบเจ็ดตัว ก็ แบ่งปัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบ่งปันเจ็ดตัวเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณมาก อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ก็คลิปหน้าจอได้นะท่านนี้แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วย หน่วยล่างแบบเจ็ดตัว ต่อไปครับผมใบนี้ อีกหนึ่งแนวทางหลักหน่วยล่างแบบเจ็ดตัวนะ อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปด เก้าศูนย์ สองสามห้าหกนะ แปดเก้าศูนย์ สองสามห้าหก เจ็ดตัวนะท่านเจ็ดตัวเป็นแนวทางนะ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านสามสองนะท่านผ่านสองผ่านศูนย์นะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็ บนรอกใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะท่านผู้ชม สรุปแล้วผ่านสาม ผ่านสาม ผ่านสี่นะ บนล่างวิ่งผ่านนะ ล่างวิ่งหนึ่งกับสามผ่านสาม บนสี่หกผ่าน ผ่านสี่ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันท่านล่าง หกกับเก้านะหกเก้า และก็ คู่หกหก เก้าเก้าหกเก้า หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าห้านะ ก็ออบนรอกเจ้าของแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทาง ต่อไป ใบนี้คนล่าฝัน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แบ่งปันหกคู่ สรุปแล้วผ่านคู่สามสองนะ ผ่านคู่สามสอง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปดนะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปันรวมหกชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสอลอสิบล่าง สิบล่างแบบเจ็ดตัว แบ่งปันหนึ่งสาม สี่ห้าหกเจ็ดเก้านะ หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า ขาดไปสามตัวนะขาดแปดศูนย์สามแปดศูนย์สองนะท่านโทษที ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสิบล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างแบบสามตัว เบ่งปันห้าศูนย์สองนะห้าศูนย์แล้วก็สอง แบ่งปัน สามตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางเด่นล่างก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ห้าศูนย์สอง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันแนวทางเด่นบนสองแปดเก้า ศูนย์แปดเก้า ดับล่างศูนย์ดับบนเก้า โคล่างแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะท่านผู้ชม ดับเด่นบนล่างนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านผู้ชมนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆและก็ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทาง คู่ตดนะท่านนะคู่ตด แบ่งปันสอง สองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะ แบ่งปันเก้าชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆเลยข้อมูลนะ ก็ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันสูตรสองตัวล่าง สูตรสองตัวล่าง สามเจ็ดผ่านห้าเก้าผ่านศูนย์ศูนย์ผ่าน สามสอง ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะแบ่งปันแปดชุด แบ่งปันแปดชุดเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณจริงๆนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผม ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางเต็มล่าง แบ่งปันเป็ดเต้น เป็ดตัวเป็ดเต็มดับสองตัวสองเต็มนะท่านผู้ชม จากฝั่งขวาไปซ้ายเป็ดตัว หกสองเก้าสามแปดหนึ่งศูนย์ห้านะ ก็ดับสี่ดับเต็มสี่แล้วก็เต็มเจ็ดนะดับสองตัวสองแต้ม เป็นแนวทางขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้นอรอหน่วยล่าง แบ่งปันศูนย์สองสามสี่ห้าหกแปด ศูนย์สองสามสี่ห้าหกแปดนะ แบ่งปันเจ็ดตัวแนวทางหลักหน่วยล่าง ก็ดับเจ็ดเก้าหนึ่งดับเจ็ดดับเก้าดับหนึ่งนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยล่างเบสเจ็ดตัวอีกแล้วนะท่านนี้ก็แบ่งปันทหลักหน่วยล่างหลายสูตร สูตรนี้แบ่งปันสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เจ็ดตัว ต่อไปครับ ผมใบนี้ ดับล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปันดับตัวเดียวนะดับสี่ตัวเดียวดับตัวเดียวสี่ แบ่งปันท่านดับล่างตัวเดียวขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ Rujilak naka แบ่งปันทันล่างสามห้า สามห้าหกนะสามห้าหก แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางนะอดีตที่แล้วพัน ผ่านสาม ต่อไปครับผมใบนี้ Rujilak naka ครบล่าง แบ่งปันดับเหลือเด่นล่าง รวมชนครบล่าง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองรวมชน ครบล่าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้านะ เจ็ดตัวนะท่านเจ็ดตัวเป็นแนวทางขอบคุณมากจริงๆเลยข้อมูล ต่อไป ใบนี้ คนล่าฝัน ดับบนดับล่างนะ ดับ ดับซ้ายก็คือดับคู่บน หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ดับคู่ล่างหนึ่ง สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สองนะท่าน ดับคู่บนล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ถ้าว่าชมคลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ ให้ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ คลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม